ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำไมค์ไร้สายสำหรับ ใครที่กำลังมองหาไมค์ไร้สายราคาประหยัดนะครับ ก็มาดูเจ้าตัวนี้ เป็นไมค์ไร้สาย K8 ครับ ซึ่ง ในตัวที่ผมเอามาสาธิต มันใช้ Type C นะครับ ก็โทรศัพท์ รุ่นใดๆที่ใช้ Type C ก็เหมาะมาก โดยเจ้าตัวนี้เป็นภาครับซึ่งเราจะเอาไปเสียบกับตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นภาคส่ง ภาคส่งนี้ก็ชาร์จแบตก็ นี่เลย เป็นหัวชาร์จแบบ Type C ครับ แล้วก็เราก็เอามาหนีบปกเสื้อแบบนี้ เวลาใช้งานแล้วแต่จะหนีบฮะ แล้วแต่จะดีไซน์เอาเลย เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ เพราะตอนนี้ผมใช้เป็นแบบมีสายอยู่นะเดี๋ยวจะถอดออกแล้วก็ มือถือที่ผมใช้ถ่ายเป็น Samsung นะครับ แล้วก็ เจ้าตัวนี้เป็น Type C ดังนั้นก็ ตอนแรกก็จะพบปัญหาเรื่องเชื่อมต่อแล้วมันไม่มีเสียงนะ ทั้งที่ไฟตัวนี้ขึ้นเป็นสีเขียวแล้ว แต่ผมก็เลยโหลดแอป Open Camera มาครับ ก็ใช้งานได้อย่างที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวจะเริ่มทดสอบเลยนะครับ เดี๋ยวจะถอด ไมค์แบบมีสายตัวนี้ออกก่อน นะครับ แล้วก็นี่มาสิ ก็จะ ขึ้นไฟสีเขียวๆแบบนี้ครับ ซึ่งในแอป ที่ผมใช้ในการทดสอบตอนนี้ก็จะเป็นแอป Open Camera นะครับ แต่ไม่ใช่แอป ของกล้อง Samsung เสียงก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็สะดวก ส่วนระยะไกลแค่ไหนผมจะไม่ทดสอบนะ เพราะราคามันประมาณเนี้ย ถูกมาก เดี๋ยวมีลิงก์แปะไว้ให้ แต่ส่วนจะไปซื้อร้านไหน ราคาถูกกว่านี้หรือยังไงก็ตามสะดวกเลยนะครับ นี่ครับ มีตัวหนีบมาให้แบบนี้ ก็ใช้งานได้ทั้งอย่างนี้เลย เวลาไปนอกสถานที่อะไรประมาณนี้ หรือจะอย่างนี้ ก็ได้ นี่มันเป็นที่หนีบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวต้องหนีให้ดูก่อน ครับแล้วตอนนี้ก็เป็นเสียงของเป็นไมค์ไร้สาย K8 มันมีทั้ง K8 ทั้ง K9 อะครับ ไปดูเอา ทั้งสองค่ายสองแอปพลิเคชันการค้ายอดนิยมของประเทศเรานะครับ โอเค สั้นๆไว้แค่นี้ครับ เอาเป็นว่าใช้ได้ครับ บ๊ายบาย